สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาเข้าป่าอีกแล้วค่ะทุกคน อากาศดีๆนะคะ วันนี้อยู่ที่ สิบห้า องศาค่ะ อากาศค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จะพาออกมาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินดูผักติ้วกันนะคะ ไปรอดูว่าวันนี้เราจะได้ผักติ้วหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อืม อากาศดีค่ะ ให้ชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเลาะเลาะตามป่าฝั่งนู้นนะคะ ไปทางนู้นทางนู้นกันนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน กอนี้กำลังงามเลยค่ะทุกคน ยังไม่มีดอกนะคะ กอนี้ยังไม่มีดอก อวบๆ อันนี้ก็จะเล็กเหมือนกันค่ะ ยังไม่โต ยอดหลังเล็กๆ ตรงนี้สวยงามค่ะ ก็จะเกิดอยู่กับป่าหญ้าเนาะ ต้นเขาเล็กๆนะคะ ก็จะดูยากนิดนึง นี่ได้แล้วค่ะทุกคน แต่ก็อันนี้มียอดตำแยด้วยค่ะ แต่ตำแยตอดต้องระวังนิดนึงนะ สวยงามค่ะ สวยงาม นี่ค่ะ อุ๊ยอุ๊ยตำเหยียดตอด อืม กลมกลืนกับหญ้า ฟังเสียงนกร้องนะคะ ยินเสียงนกร้องไหมจิ๊บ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  บรรยากาศดีค่ะ นู่นมองไปยังเห็นเห็ดดอกนั้นอยู่นะคะ เห็ดที่เราบอกว่า เอ่อ มีดอกเดียวค่ะ ใหญ่ๆตรงนู้น เห็นไหมคะ ดอกใหญ่มาก เห็นมีพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ บอกว่าเป็นเห็ดเกือกม้านะคะ เห็ดเกือกม้า เขายังอ่อนอยู่นะคะ เดี๋ยว ทิ้งไว้ตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาโตไปได้อีกนะคะ ก่อนนี้ หญ้าปิดนะคะ ยอดกำลังงามเลย ยอดอย่างงามค่ะ ติ้วผักติ้ว ไปค่ะ ผักติ้วฝรั่งนะคะ ยอดงามกำลังมีดอกค่ะ ส่วนตรงนี้ยังเล็กอยู่เลยนะคะ ยังไม่มีดอก ก็ยังเป็นเล็กๆอยู่เลยนะคะ เล็กๆ เป็นกอเล็กๆ ผักติ้ว ผักติ้ว รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะ มีดอกแล้วนะคะ ต้นเล็กๆแต่ก็มีดอก ได้แล้วค่ะ ลมแรงๆค่ะทุกคน ดูยอดนี้สิใหญ่หน่อยไหม ยังเล็กๆอยู่เลยนะ กอใหญ่แต่เขายังเล็กอยู่นะคะ สำรวจป่านะคะ ป่าสดชื่นแจ่มใส วันนี้อยู่ที่ สิบห้า องศานะคะ ผักป่ามีเยอะแยะเลยค่ะ มองไปตรงไหนก็เขียวนะคะ ที่เห็นอยู่นี้มีผักหลายชนิดนะคะ ก็พาเดินลงมาดูเนาะ ลงมาดูใกล้ๆสิ อากาศดี อันนี้ตรงท้ายสวน เขียวงามเชียวนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นป่าผักชีล้อม แล้วก็ป่าผักเสี้ยนนะคะ วันไหนอยากกินลวกผักเดี๋ยวพามาเก็บตรงนี้นะคะ ทางนี้ก็จะเป็น เอ่อ จะมีผักเสี้ยนนะคะ ใบตำเย กระเทียมป่านะคะ ตรงขึ้นไปตรงโน้นก็จะเป็นป่าเห็ดละค่ะ นี่เราก็จะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะคะ ก็จะเก็บผักตามฤดูนะคะ แล้วก็เก็บเห็ดตามฤดูเนาะ ให้ชมวิวสวยๆค่ะ เสียงนก เสียงน้ำ ผักเสี้ยนนะคะ กำลังเกิดยังไม่เยอะนะคะตอนนี้ ผักเสี้ยนค่ะ เขายังเล็กอยู่ ประมาณสักอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ ค่อยมาดูเนาะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ อากาศดีมากๆ ก็จะสั่นๆหน่อยนะคะทุกคน ช่วงนี้เข้าป่านะคะ หาเก็บผักได้หลายชนิดเลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะ ลูกก็พามาเก็บผักติ้ว เดี๋ยวเราจะไม่แน่ใจว่าจะไปใส่แกงเห็ดหรือจะได้กินกับขนมจีนนะคะ โซคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมนะคะ พบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ